นว่าอยู่ดีมีแฮงเด้อ สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับนะคะสู่เพจสีนุ่นสาวภูไทคลิปนี้ล่ะอยู่ที่ศาลเจ้าปู่มเหสักนะคะอำเภอวาริชภูมิจังหวัดสกลนครเนาะวันนี้คือมื้อวันที่หกเมษายนนะคะ
แม่น
เป็นงานวันภูไทรำลึกนะคะ ประจำปีสองห้าหกเจ็ดเนาะนั่นๆเนาะ
แม่นแล้ว
เดี๋ยวเราจะไปบูชาบังทิงบูชาดอกไม้เดี๋ยวขึ้นไปขอพรเจ้าปู่กันนะคะดังถึงเนาะเดี๋ยว เอฟ ซี จังเบิ่งบรรยากาศอันนี้คือทรงสาวเราอีลาพาเบิ่ง อี พี แรกก่อนส่วนมื้อแรกเนี่ยทาเบิ่งอีลาลำนะคะทุกคนแล้วก็เบิ่งบรรยากาศนะคะดนตรีพื้นเมืองต่างๆเนาะเดี๋ยวไปเบิ่งบรรยากาศกันเลยค่ะปะ บั้งทิงนะคะนี่ ค่าบูชากะห้าสิบบาทนะคะนี่ประมาณนี้
เราก็เลือกเอาว่าจะเอาตัวเลย
แต่ที่จริงก็แล้วแต่ตามเฮาศรัทธาก็ได้นะคะจะมีคำต่างๆนะคะ ที่เพิ่นจะเขียนไว้เนี่ยจะเขียนไว้ว่าหกเมษายนงานภูไทรำลึกเอ่อปีหกเจ็ดหรือว่าจะเป็น ก็จะมีอ๋ออันนี้จะเน้นเป็นคำอายุมันขวัญยืนแต่ปีที่แล้วนี่จะเป็นคำแบบเออภาษาภูไทเดี๋ยวจะหาให้เบิ่งก่อนนะ เออคือคำนี้เนี่ยค่ะเขียนมามีได้น้อยซ้ำนี้เด้อนี่มีได้น้อยซ้ำนี้เด้อแปลว่าไม่ได้เล็กขนาดนี้นะประมาณนี้นะคะ ทุกคนก็จะมีเขียนเป็นคำภาษาภูไทยนะคะบ่าวภูไทน้อยจังสีนะคะทุกบางบางทิ้งนี่นะคะ ทุกคนคือเพิ่นสมัยแต่เก่าอ่ะเพิ่นจะพายแบบว่าเอาไปขึ้นป่าแบบว่าไปเข้าป่าเนาะนั้นเนาะใส่น้ำเอาไว้กินน้ำนะคะนี่คือประโยชน์ของมันคือแบบใส่น้ำมากินน้ำแบบมือเขาก็จะได้พายจังซี่นะคะ ทุกคนเป็นมองเก็บน้ำในสมัยนั้นเองนะคะ ทุกคนก็เลยเป็นเอ่อเป็น ที่ระลึกถ้าเกิดว่ามางานภูไทเนี่ยจะต้องพายบางทิงนะคะทุกคนเนี่ยเลือกก่อนนะเลือกได้ยังของนั้น
ยัง โอ้ยก็คือฮ้อนแต่เช้าแท้
ทุกคนนี้เราได้ละอันนึงนี่จะเขียนบอกว่าหกเมษางานภูไทรำลึกปีหกเจ็ดแล้วก็เขียนว่าอยู่ดีมีแฮงเด้อนะคะทุกคนเขาจะพายจังสีเด้ นี่จะพายประมาณนี้ นี่ที่ของคนก็จะพาย แบบนี้ก็ได้นะคะ อีกอันหนึ่งอ่อนใหญ่บ้อนะคะ ซอยเดี่ยวเบิ้งแง่งไอ้น้องจุบจุบมาซะ น้องผู้ไทยเฮาไอ
มันเอาสองอัน
อันนี้เขียนว่าเออตุ้มโฮมไอ้น้องผู้ไทยเฮาตุ้มโฮมก็แปลว่ารวมตัวกันประมาณนี้นะคะทุกคนค่ะทุกคนนี้จ้าที่อีลาเลือกนะคะ จะเขียนว่าตุ้มโฮมไอ้น้องผู้ไทยเฮาเนาะมีสองอันอันน้อยก็อันใหญ่นะคะเสื้อของนันแต่อันน้อยอันนั้นเพิ่นเลือกอันน้อย มื้อนี้มูนซื้นโฮแซวซังนะคะทุกคน
เมษา
เจ็ด หกเมษาหกเจ็ดนะคะทุกคนเดี๋ยวอีลาช่างไปขอพรปูเนาะตอนนี้เดี๋ยวอีลา
อย่างนี้แหละที่มันครับ
ไม่ได้บิดแล้ว
ยากอยู่ เราตัวไหนเนาะ เดี๋ยวทำพิธี
ไป เดี๋ยวขึ้นไปขอพรเจ้าปู่กันค่ะไปขอพรนำกันนะคะทุกคนลูกหลานเจ้าปู่นะ ค่ะทุกคนไปเดี๋ยวขึ้นไปขอพรปู่กันค่ะทุกคนบูชาดอกไม้เรียบร้อยนะป้ามัน ค่ะทุกคนเป็นอะไรเลยนะคะ อี พี นี้เป็น อี พี แรกเนาะให้ทุกคนทาติดตามเดี๋ยวอีลาจะลงบรรยากาศให้ทุกคนเบิ่งเรื่อยๆนะคะทุกคนตั้งแต่คลิปนี้แล้วก็ฝากกดไลค์และกดติดตามเพจสีนุ่นสาวภูไทด้วยจ้าแล้วก็อีลาเชิญชวนทุกคนเลยปีหน้านะคะหกเมษายนนะคะปีหกแปดมาเที่ยวงานภูไทรำลึกกันหลายๆนะคะทุกคนนะคะจัดวันที่หกเมษายนทุกปีนะคะมาเจอกันได้เด้อขอบคุณค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้า อี พี ต่อไปฝากติดตามเลยเดี๋ยวอีลาจะเล่ามือแรงนะคะมาเบิ่งกันได้เด้อบ๊ายบายค่ะ ย่างมือเฮินค่ะทุกคนวันนี้อยู่ใกล้ๆนะคะ เฮินคุณยายอีลาเนาะอยู่หลังศาลเจ้าภูมินะคะ ตอนนี้กำลังย่างมือฮ้อนนะ คนละฝากกันนานๆนะเดี๋ยวฝากคน